สวัสดีค่ะ ยายการมาดูของกับลุงหมายก็เลย ผ่านมาทางนี้ก็เลยมาถ่ายรูปให้เพื่อนๆดูอีกแล้วแหละ เขาแม่ลำพึงจ้า นี่คือเขาแม่ลำพึงค่ะ ที่เดิมตรงนี้มันลงง่ายค่ะ แล้วก็เลยเป็นแบบว่ายายการก็เลยมาถ่ายบ่อย มาถ่ายดู สวยงามบ่พี่น้อง น้ำลงบ่ทันได้ขึ้นอยู่ สวยงามอลามแท้ ไม่มีใครสวยเท่าเธอแล้วนะทะเล ทะเลจ๋า <laughs> บรรยากาศก็คือจังก้นบ่เคยพอทะเลแต่พี่น้อง <laughs> อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละกับทะเลพี่น้องเฮียนก็ได้ เขาโทรมาว่าให้มาเบิ่งให้ยายหมายไปเบิ่งของสิเอาได้บ่ ยายการก็เลยขอมานำว่ามันติดทะเลทางนี้ อันนี้อีหยังนี่พี่น้อง สาหร่าย สาหร่ายปะการังสาหร่าย โอ้น้ำขึ้นตัวนี่ น้ำขึ้นใหม่ๆน้ำขึ้นแล้วเพิ่นลงแล้วน้ำขึ้นยามคืนพี่น้อง เบิ่งสาหร่าย สาหร่ายทะเลขึ้นมาเพียบเลย มาตอนน้ำแห้งพอดีพี่น้องงาม พูนมองพุ่นไอ้การสิซูมให้เบิ่ง มองพูนเพิ่นสิมีล้อหาตั้งอยู่เด้อนั่น แล้วยาย นี่ยายจะถามยายหมายดิเราสิพาไปบ่ นั่นตรงนั้นเขาเรียกอ่าวยาง ตรงนั้นน่ะ เพิ่นสิมีล้อหาตั้งอยู่จ้ะ ผู้ใดมาอัน บางสะพานคือยายกันก็เว้าไปหลายเทื่อแล้วล่ะ ผู้ใดมาบางสะพานคันนั้น ว่าไปบนไว้ล้อหาไปบนไว้อยู่อัน ประจวบบ่ต้องไปอันโอ้อยู่อันชุมพรบ่ต้องไปไกลก็ได้จ้ะ อยู่ตรงนี้ก็มีล้อหาเด้ออำเภอบางสะพานนี่ อยู่ตำบลแม่ลำพึง อีตำบลแม่ลำพึงอากาศยังมืดอยู่เด้อพี่น้องขนาด จะ4 โมงแล้วเด้นี่3 โมงกว่า อากาศยังมืดอยู่อากาศดีมากเลย น่าลงเล่นว่าพี่น้องวู้นย่างไปฮอดพุ่นละบ่ได้คันมีจักรยานก็ปั่นลงไปฮอดพุ่นละพี่น้อง น่ะไอ้เพราะว่าดินมันบ่ได้เป็นโคลนเด้ มันแข็งแข็งดินแข็งแข็งบ่ได้เป็นโคลน อัปเดต ตำบลแม่ลำพึงให้เบิ่งจ้ะ สวยงาม พุ้นพ่อใหญ่จอดรถถ่าอยู่พุ้น พ่อใหญ่ลาวก็เบื่อทะเล ไปเก็บของนำทะเล พ่อใหญ่ก็ได้ ไปเบิ่งของ มีอยู่จ้า เขาเจ้าบอกให้มาเอา แม่หมาย เดี๋ยวสวยๆ ค่อยมาเอาของ ของมีอยู่ โอ้ย ทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาล บ่มีต้นไม้จักต้นในทะเลพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาน้ำจืดยังมีต้นไม้อยู่เด้ กว้างใหญ่ไพศาล เดี๋ยวยายกานต์สิถ่ายให้เบิ่งเป็นสองคลิปเด้อ นี่คลิปแรกของยายกานต์ มื้อนี้ลง สิลง เดี๋ยวสิไปทางหน้าอีก ว่ายายหมายสิพาไปจอดหม่องใด สิไปต่ออีกคลิปหนึ่งจ้ะ ให้หมู่เบิ่งอันจุใจเลยมื้อนี้ สวยงามมาก ที่นี่ตำบลแม่รำพึงค่ะ สภาพอากาศวันนี้ของที่ทะเลก็ประมาณนี้เด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องป้องปายจ้า เข้ามารับชมกดเลิฟกดไลค์ให้ยายกานต์ เป็นกำลังใจให้นี่เด้อพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้ยายกานต์กับลุงหมายนี่เด้อจ้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน เอาคลิปละอัน 5 นาทีพอ เดี๋ยวสิไปต่อ จ้า สวัสดีจ้า สวยงามเนาะจ้า ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็มาเที่ยวได้เด้อพี่น้องเอ้ย มึงดู บรรยากาศยามมื้อเช้าจั่งซี้แหม เป็นตาย่างเที่ยวเล่นอยู่เด้ แต่ว่าหั้งตอนบ่ายมา โอ้ บ่ไหว แดดจัดคัก